หว่าง <laughs> สองสามมื้อหว่างหั้นพี่น้อง <laughs> ก็ไปสร้างบุญเนาะ ก็ไปประจำนั่นละทุกวันหยุด ไปสร้างบุญสร้างกุศล แล้วทีนี้คนก็มาหลายจังหวัด ต่างประเทศเขาเจ้าก็มาเด้ พากันไป <laughs> มาทีนี้มีญาติธรรมคนหนึ่ง มาจากอุบล <laughs> อำเภอเดชอุดม ลาวนอนกลางคืน ลาวไออยู่เบิดคืน ลาวนอนได้คืนที่สองแล้วล่ะ ลาวก็นอน ลาวก็ไออยู่เบิดคืนหั่น บัดนี้พอช่วงสิบ่ายๆ มา แล้วข้อยก็ไปยืนอยู่ด้านหน้าสถานธรรมเนาะ เพิ่นก็เลยเว้าให้ฟังว่าเพิ่นคืออยากไปหาหมอแท้ พาไปคลินิกแหน่เป็นหยังว่าซั่น มันเปิดบ่ว่าซั่น ข้อยก็เลยว่า โอ้ย วันหยุดจั่งซี้เพิ่นเปิดตั้งแต่ยามมื้อเช้ากับยามค่ำแลงว่าซั่นดอก คันซั้นคันเจ้าสิไปอีหลี เดี๋ยวข้อยสิพาไปโรงบาล <laughs> ลุกจักบาดก็ โอ้ย ลุกก็ยาก ทีนี้โรงบาลอยู่ใกล้ๆ สถานธรรมก็มีอยู่ มันหักเป็นโรงบาลน้อยเนาะ ข้อยก็พาลาวไปหม่องหั้น พาไปแล้ว ลาว <laughs> คำแรกที่ลาวเว้าขึ้น ลาวว่า หมออยู่บ่พะนะ ข้อยก็เลยว่าเจ้าอย่าไปถามแนวนั้น เจ้าต้องไปฮอด เจ้าก็ไปบอกเพิ่นซะตั่ว ว่าเจ้าว่าเป็นจั่งใดจั่งใด กะเทื่อเพิ่นบอกว่าหมอบ่อยู่ เจ้าสิได้ตรวจติ เจ้าสิได้ยามากินติ ข้อยว่าจั่งซี้ ข้อยก็เลยไปเว้าแทนลาว ไปเว้าอาการให้ฟัง คุณหมอเพิ่นก็บ่อยู่ดอกวันหยุดนั่น มีแต่เจ้าหน้าที่เวรเพิ่นอยู่เนาะ บาดนี้เพิ่นก็เลยว่า เพิ่นเลยแนะนำว่า คันสิเป็นจั่งซี้ ลาวไอเรื้อรัง แล้วมีหอบมีหยังนำ เพิ่นเลยว่าไปโรงบาลใหญ่ซะว่าซั่น บัดทีนี้โทรศัพท์ก็บ่ได้ ก็ฝากไว้นำหมู่ บัตรประชาชนก็บ่เอามา ข้อยถอดสอลาวเบิดเด้ เจ้ามีบัตรบ่ มีหยังบ่ บ่มีหลักฐานหยังจักแนว แต่ว่าข้อยก็พาลาวไปโรงบาล ข้อยก็เทิงจ่มให้ลาวล่ะ เป็นหยังจั่งบ่พกไอ้บัตรประชาชน มันสิได้ใช้ตั่ว ไปเฮ็ดเกิดอิหยังขึ้นก็ได้ว่าซั่นดอก เพิ่นก็ว่าเพิ่นนั่นบ่ได้ลืมดอก ลาวก็เว้าไปจั่งซั้นล่ะว่า ตั้งใจคิดว่ามันสิบ่มีหยังติ บาดนี้พาไปฮอดโรงบาลใหญ่เนาะ โรงบาลร้อยเอ็ด ไปนี่ ข้อยก็บอกเพิ่นแล้วว่าลาวบ่มีบัตรบ่มีหยัง กรอกประวัติให้ลาว ก็ต้อง ข้อยก็ใช้ เพิ่นบอกว่าให้ใช้เบอร์โทรข้อย ข้อยก็ได้กรอกให้ลาวเป็น ก็เลยถามที่อยู่ลาว <laughs> ถามที่อยู่ บ้านเลขที่เท่านี้เท่านี้ หมู่นี่ ตำบลหยังว่าซั่น ตำบลตบหูพะนะ <laughs> โอ้ย ข้อยฟังแล้ว ข้อยว่า ห้วย คือเว้าเป็นตาย้านแท้ ตำบลตบหู <laughs> อำเภอเดชอุดม <laughs> เอา บัดทีนี้ พอไปตรวจแล้วเนาะ ไปวัดความดันอิหยังตรวจเรียบร้อยแล้ว ลาวกลายเป็นโควิด ลาวติดโควิดพี่น้อง คุณหมอเจ้าหน้าที่เพิ่นให้ลาวไปนั่งอยู่พู้นไกลๆ เลยบาดทีนี้ ให้ลาวไปนั่งไกลๆ แล้วก็ให้ข้อยไปหาคุณหมอแทนบาดทีนี้ ไปเว้าอีหยัง ไปเว้านี่ ไปรับยารับหยังแทนลาวเบิด แต่เพิ่นก็บอกอยู่ดอกว่ามันบ่ร้ายแรงคืออันชุดแรกว่าซั่น แล้วบาดทีนี้ได้ยาได้หยังกลับมาได้บาดนี้ <laughs> ข้อยสิว่า ลาวก็เลยว่าเจ้าย้านข้อยอยู่บ่พะนะ <laughs> ข้อยก็เลยว่า ห้วย ข้อยก็ย้านอยู่แหล้ว ข้อยแฮ่งติดง่ายแม่น ข้อยบ่แข็งแรงในร่างกายข้อยก็ได้ ผู้ใดเป็นหยังข้อยก็ติดง่ายคือหยังนี่ว่าซั่น ตอนไปน่ะถืกกันอ้อมอ้อมพี่น้อง แต่ว่าตอนกลับย้านกัน <laughs> ย้านลาว ก็บ่ได้ย้านปานใดดอก แล้วก็สิมากอดแอวข้อย สิมาจับข้อย <laughs> ก็ว่าหยุด หยุด หยุด เจ้าอย่ามากอดข้อยเด้อ <laughs> นี่ล่ะ อันมาเว้าสู่ฟังซื่อดอกพี่น้อง ทั้งอยากหัวซั่นดอก ตอนไปถืกกันดีว่าซั่น ขากลับคือคนบ่ถืกกัน <laughs> อย่ามาใกล้ข้อยเด้อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเด้อ เฮาไปไสมาไส ให้พกบัตรประชาชน บัตรประจำตัวประชาชนของเฮา คันเป็นต่างชาติต่างหยังก็พกพาสปอร์ต พกหยังไปนำเด้อ มันเกิดปัญหาสิ ข้อยก็ไป โอ้ คุยกับเพิ่นว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นใจดี ใจดีพี่น้อง ก็บ่มีปัญหาหยังดอกค่ะ คลิปนี้ก็เอามาเล่าสู่กันฟังแบบขำๆ แหน่ ม่วนแหน่ เทิงซุ่มเสี่ยงคือกันเนาะ ระวังเด้อ ผู้ใดก็ได้ <laughs> เบิ่งคลิปข้อย ข้อยซุ่มเสี่ยงเด้นี่ หลายมื้อแล้วล่ะ แต่ว่าก็คือสิบ่เป็นหยังดอกพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ